ในเรื่องของการช่วยเหลืออุทกภัยนะครับทางด้านของครม.เองครับเขาก็มีการไฟเขียวงบกลางนะครับ สองจุดห้า พันล้านบาท เป็นโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คณะรัฐมนตรีครับก็ได้มีมติอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่างบกลางนะครับเพื่อดำเนินแผนงานโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ที่ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปด โครงการครับผมวงเงินนะครับ สองจุดห้า พันล้านบาท เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัยทำให้นะครับสามารถประกอบอาชีพเกษตรกรได้อย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างรายได้แล้วก็ผลผลิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ในระยะเวลาอันสั้นครับ ซึ่งครม.เองครับก็มีการไฟเขียวนะครับดำเนินการนะครับฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ได้มีมตินะครับรายจ่ายประจำปีนะครับงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่างบกลาง เป็นรายการนะครับเงินสำรองจ่ายนะครับเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นดำเนินแผนงานโครงการฟื้นฟูนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยกรอบวงเงิน สองจุดห้า พันล้านบาทตามที่กระทรวงเกษตรและและสหกรณ์นะครับเสนอศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือว่าสปช.ครับก็มีมติเห็นชอบในหลักการกรอบวงเงินนะครับงบประมาณจำนวน สามจุดสอง พันล้านบาทนะครับเพื่อดำเนินงานแผนงานโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่กระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์เสนอโดยนะครับมีการขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับมีการรับข้อสังเกตจากที่ประชุมสปช.ที่ขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับพิจารณาการใช้งบประมาณเนี่ยเป็นสองระยะครับ
ครับแน่นอนครับว่าระยะแรกเองเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูเกษตรกรรมที่ประสบอุทกภัยแบบเร่งด่วนก่อนหลังน้ำลดเลยลดปุ๊บเยียวยาทันทีในเฟสต่อไปที่ได้รับผลกระทบนะครับจะนำเสนอเข้าครม.ทั้งนี้ขอให้สำนักงบและมันก็กรมบัญชีกลางพิจารณาในรายละเอียดแผนงานโครงการตามขั้นตอนระเบียบกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดส่วนกระทรวงเกษตรเองเนี่ยจะจัดทำแผนโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี หกเจ็ด โดยพิจารณาพื้นที่เป้าหมายข้อมูลที่ประสบพื้นที่ประสบสาธารณภัยพื้นที่ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน แปด โครงการ วงเงินงบประมาณครับ สองจุดห้า ล้านบาทนะครับพันล้านบาทนะครับเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกแปด งบกลางรายงานเป็นเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นแน่นอนครับว่าวัตถุประสงค์เนี่ยที่ให้การช่วยเหลือก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในกรณีที่เขายังขาดรายได้อยู่ในประจำปี
ครับ
หกเจ็ด นะครับซึ่งประกอบเกษตรกรรมในพื้นที่ประสบอุทกภัย